Marlowdi
กลับมาอีกแล้วนะคะ ที่ซากุระเราช์ อันนี้นะ อันนี้อร่อยมาก ต้องเอา สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากห่างหายกันไปนานนะคะ พี่เดียกลับมาแล้วค่ะ ด้วยความที่ว่าพี่เดียมีภาระหน้าที่เยอะมากนะคะ ก็คือพี่เดียเนี่ยเพิ่งทำโรงพยาบาลใหม่นะคะ แล้วก็เพิ่งเปิดใหม่ได้เลย ดังนั้นเนี่ยพี่เดียเนี่ยยุ่งจัดๆเลย ยุ่งสุดๆไปเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เริ่มจัดสรรเวลาได้แล้ว ก็เลยจะกลับมาทำ vlog ที่เรารักเหมือนเดิม แม้มันจะไม่ได้สร้างรายได้ แต่เรารักมันนะคะ ก็วันนี้พี่เดียจะพาทุกคนไปที่เดิมนะคะ วันนี้รอบนี้เราจะไม่ไปไหนเลย นอกจากเราจะไปเที่ยวที่อากิฮาบาระ หรือว่าไปเดินซื้อของเล่นอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ซากุระเราส์เหมือนเดิมของโปรดประจำทริปของเรานะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะว่าพี่เดียกินอะไรก่อนขึ้นเครื่องบ้าง รอบนี้นะคะ เรามากันมืดเลยค่ะ การเดินทางตอนกลางคืนแล้วนอนบนเครื่องคือทางที่ใช่ของเราค่ะ คราวที่แล้วมันไม่ใช่นะคะ อาหารประจำเล้าของเรานะคะ แกงกะหรี่นะคะ แต่รอบนี้เป็นไก่นะคะ ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่านะคะ แล้วก็รอบนี้นะคะ ทุกคนถ่ายด้วย Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra นะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าต่างกับที่ถ่ายปกติยังไงนะคะ นี่นะคะ โอ๊ย โอ๊ย อ่ะโห จะเปิดแบบ Beauty Box เอ้ย นี่ ว้าว เจอกันที่ญี่ปุ่นค่ะ กินเก่งจัดๆเลย แฮ่มาอยู่ที่ Tokyo สเตชันนะคะ เดี๋ยวจะมาเดินดูร้านของเล่นยังไม่ค่อยมีอะไรเปิด เดี๋ยวพาไปกินคาวบี้ก่อน มาแล้วเราจะมาที่ร้านคาวบี้กันนะคะ เราจะมากินคาวบี้กัน เดี๋ยวพาไปกดตู้ดีกว่า คาวบี้ คาวบี้ เดี๋ยวเราจะไปสั่งคาวบี้กันก่อนนะคะ มากันดีกว่า dine in หรือ to go ดีกว่า dine in ดีกว่า ว่างอยู่ละ เออ นี่อันเนี้ย อันเนี้ยอร่อย อุ๊ย เราควรจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อนไหมวะ ชิบหายละ English โอเค
よろしければ発券ボタンを押してください。
เอ่อแล้วก็กินอะไรอีกดีนะ soft serve เหรอ Honey
よろしければ発券ボタンを押してください。
เบียร์ไม่เอาเบียร์แต่เช้าเลย มันใช่เรื่องอันนี้อีกอันหนึ่งก็ได้
Using a smart card,
แล้ว ก็เราใช้ซุยก้าได้นะ
please hold your smart card over the smart card.
คะ
Please wait The ticket is now
เรียบร้อย มาแล้วนะคะ สองไซส์ มีไซส์จัมโบ้ กับไซส์ปกติ ไซส์ปกตินี่ก็คือชอบมากอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาที่นี่กันด้วยนะคะ Tokyo Character Street นะคะ ก็จะขายของไอ้นี่เดี๋ยวมันกำลังจะเปิดเนาะ อีก สิบห้า นาที เดิน survey ก่อน ร้านแรกนะคะที่เราจะมานะคะ เราจะมาตรงนี้กันนะคะ เหมือนคนเขาเหมือนคนเขามาต่อคิวซื้ออันนี้กันนะคะ
อืม
มันหายากเหรอ ควรซื้อไหม อันนี้อ่านว่าอะไรก่อน สามชิ้นเหรอ สามชิ้นทำไมก่อน สาวกจิบิสตูดิโอห้ามพลาดนะคะ เป็นแบรนด์เสื้อผ้าของจิบิโดยเฉพาะเลยนะคะ
ผมมีซิปโป้ที่ไหนเนี่ย
หวายน่ารักจัดๆเลย
อ๋อน้อยดิ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นของสตูดิโอจิบิเลย โอ้ยน้องโตโตโร่ โอ้ยน่ารักจัดๆเลย
อะไร
ได้ครบเซตต้องหมดกี่แสนคะ
คอมเมนต์ก่อน
โอ้ย นี่ลีลาคุมะนะคะ ร้านเยอะมาก ของเล่นทั้งนั้น คุณเพนกวินตัวนี้คุ้นมากเลย อุลตร้าแมนก็ยังมีอยู่นะคะ โปเกมอนคนเยอะมาก เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้นะคะ อันปังแมน เยอะมาก
จะถูกมากเลยเนาะ
ผลประกอบการนะคะ กากจัดเลย ซ้ำไปซ้ำมา
แต่เรื่องเนี้ยไม่มีจะเก็บเลย
นี่นะคะ มีโชเนนจัมป์ด้วย แล้วก็เดี๋ยวเรากำลังจะไป เอ่อ โทมิก้าช็อปนะคะ
ซื้อหรอซื้อเก็บ
อันนี้น่ารักมาก
ไอ้แมว ตัวแบบนี้อยู่ที่บ้านนะ
รถอาจารย์โกโจก็มาว่ะ โชเนนจัม เดี๋ยวมาแวะร้านนี้หน่อยนะ คุณแมวคนนั้นน่ารักจังเลย อยากได้คุณแมวคนนั้นจังเลย ดูเหงาจัง โอ้ย เค้กแมว ต่อไปเป็น Line Creator Shop นะคะ <laughs> น่าตลกไปอีก ร้านนี้ก็จะเป็น Kamen Rider เลยนะคะ ไม่รู้มีกี่ภาคแล้ว นานมากมาย โปเกมอนนี่คนยังเยอะอยู่เลยนะเนี่ย อยากเข้าไปดูเหมือนกัน เดี๋ยวคงต้องรอคิวหน่อย ดิสนีย์
เหลือ
นี่เรากินอันนี้นะคะ อุ้ยมีเทศกาลฮาโลวีนด้วยแฮะ วันเกิดหนูอยากได้อันนี้ วันเกิดหนูอยากได้อันนี้ เรามาพักกินก่อนนะคะ เดินเมื่อยแล้ว อันนี้เป็น fruit เอ่อ fruit salad เอ้ย ไม่ใช่ fruit salad ดิ fruit yogurt นะคะ อันนี้เป็น fruit yogurt ก็ อันนี้เป็นน้ำนะ แล้วก็ shortcake บ้านะ
ก็เนี่ยโตหมดแล้ว
เจอรันทันโล โอ้ my god ต้องโดนอยู่แล้วล่ะค่ะ จะไม่จัดได้ยังไงคะ ครบเสร็จขนาดนี้ ไปอยู่กับพี่นะน้อง สามตัวไปเลย ครบเซต มาแล้วนะคะ ร้านที่เรารอคอย ว้าย ดูปลาไหลอันนี้สิ ปลาไหลจอยจัดจัด ดูไซส์ ไซส์มือกับไซส์ปลาไหลนะคะ
แน่นอน
ตัวเท่ามือ มีวิธีการกินด้วยนะคะ ฮิสึมาบะมาบุชินะคะ ฮิสึมาบุชิ
เอาจริงปะ
หลังจากที่เราได้น็อกไปนะคะ ตั้งแต่บ่ายสามนะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบหกโมงแล้ว <laughs> เหนื่อยนะ กลับไปนอนนะคะ อิ่มด้วย ก็เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวอากิฮาบาระกันแล้วนะคะ มาถึงแล้วนะคะ เมืองที่เรารักถึงขนาดมานอนอยู่ที่นี่ห้าวันหก หกวันเลยนะคะ เดี๋ยวตึกแรกที่เราจะเข้าไปคือ เดี๋ยวเราจะไป survey ที่ตึกที่เป็นป้ายเหลืองนั่นก่อนนะคะ ชื่อว่า เรดิโอไคคันนะคะ ไคคัน เรดิโอไคคังค่ะหาไปหาของเล่นมือสอง แล้วก็ของเล่นมือหนึ่งก็มีนะคะ ตึกนี้ค่อนข้างเยอะเลยมีแปดชั้นมั้งถ้าจำไม่ผิด แต่ชั้นบนมันจะเป็นพวกแบบตุ๊กตาผู้หญิง ตัวใหญ่ๆ นะคะ เดี๋ยวไปดูกัน
แม่เขาเจ็บนิ้วเท้าจริงวะเขาไปซื้อ
แล้วก็ตอนนี้นะคะญี่ปุ่น เป็นยุคของครีมบูเล่นะคะ ทุกที่เป็นครีมบูเล่หมดเลย
ซื้อกันตัดเล็บนี้ปะ
เฮ้ยเมลอนเหรอ เฮ้ย ช่วงนี้มันหน้าเมลอนเหรอ เราไล่เดินจากบนลงล่างนะคะ ชั้นสี่นี่คือชั้นที่เราจะต้องเสียเวลา take time กับมันเยอะมากแน่ๆ ชั้นสี่ เออ ชั้นหกพูดผิดไม่ใช่ชั้นสี่ โอ๊ย เอานะคะ มีคนอยากได้ของค่ะ ว้าว ร้านนี้ก็เป็นร้านที่ของน่ารักน่ารักเยอะนะคะ โคโตบุกิยะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่สองแล้วนะคะ ที่เราอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็นี่ฝนตกแต่เช้าเลยนะคะ เดี๋ยว ฝนตกแต่เช้าเลยนะคะ ก็เนี่ยจะตกประมาณวันนี้วันเดียวแหละ ที่เหลือก็จะเป็นแดดออก วันนี้ก็เลยเดี๋ยวเราจะเดินในห้างกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะไปที่อิเคบุคุโระนะคะ ไปเอ่อห้างใหญ่ๆที่มันมีแบบเอ่อกาชาเยอะๆ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าอยู่ตรงไหนนะคะ ยังไม่เคยไปเหมือนกัน ก็เลยจะลองไปครั้งแรก แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูพวกอุปกรณ์ทำโมเดลด้วยนะคะ ไปดูกัน อิเคบุคุโระในวันฝนตกนะคะ ด้วยความที่หิวจัดๆนะคะ
อันนี้อะไรไข่ใช่ไหม
เลยลืมถ่ายรูปนะคะ
ทำทำทำนี่ดีนะแปลกดีนะ
เกี๊ยวซ่านะคะ
แต่ดีนะไข่ไข่จีนเขาชอบเออ
วันนี้เรามี company เด็ก otaku สองคนนะคะ
ไข่ให้ เออ
มาแล้วถึงแล้วนะคะ แหล่งกาชาใหม่ อันนี้จะเป็นฝั่งคีบตุ๊กตาด้านขวานะคะ แล้วก็ฝั่งซ้ายจะเป็นกาชาปอง สามพันห้าร้อย ตู้นะคะ พี่เดียนะคะ หมดเงินไปกับอะไรส่วนมากก็จะไร้สาระทางนั้นแหละค่ะ ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นะคะ <laughs> อ่าเยอะแยะไปหมดเลย happy จัดจัด มันยังไม่หมดแค่ตรงเมื่อกี้นี้นะคะ ข้างในนี้มีอีกแบบว่า จึ้งมาก อันนี้คือตู้ที่พี่เดียสนใจนะคะ ตู้แมวเนี่ยนะคะ แมว fighting นะคะ ผลประกอบการนะคะ มีซ้ำอย่างละอันนี้แต่ว่าอันนี้นะคะทุกคน เราได้ของ Secret นะคะ เห็นไหมคุณแมวใส่ชุดนักเรียนหญิงเนี่ย คือตัวนี้นะคะ โชคดีมาก ตอนนี้ก็คือสิ่งที่พี่เดียขาดจะขาดตัวนี้ตัวเดียว ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้น ที่เหลือได้หมดแล้ว โอ้ my gosh เราควรไปต่อหรือพอแค่นี้ อยู่ดีๆก็โดนดึงดูดด้วยอันนี้นะคะ น่ากินมากๆเลย สงสัยต้องซื้อสักหนึ่งอัน ว้าว น่ากินสุดๆเลย เดี๋ยวจะบอกนะคะว่ากินแล้วอร่อยแค่ไหนนะคะ อันนี้นะคะทุกคน เมื่อก่อนมันเคยมีนะคะ แต่เดี๋ยวนี้มันหายไปแล้ว สามร้อยห้าสิบ เยนนะคะ อันนี้แฟปเป้นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปทำกินกัน ก็ถ่ายถ่ายคนเดียวนะคะ มันก็จะทุลักทุเลหน่อยนะคะ โอเค เสร็จแล้วใส่ในนี้ไว้นะคะทุกคน เสร็จแล้วปิดนะคะ แล้วมันก็จะมีให้เลือกคิดว่าน่าจะเป็นอันนี้นะคะ ก็กดเลยค่ะ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าอยากกิน นิ่ง ทำไมนิ่งอ่ะ <laughs> ทำไมนิ่งอ่ะ ได้มาแล้ว เสร็จแล้วเหรอ แค่นี้เหรอ นี่ปั่นอะไรใช่ไหม finish ไหม อ๋อ นางกำลังปั่นอยู่ เดี๋ยวเราจะมาชิมชูครีมร้าน เอ่อ ยัตสึโดริกันนะคะ ต้องอร่อยแน่ๆเลย อืม อืม อร่อยนะ อืม อืม ไม่หวานเกิน รสชาติดี แต่จริงๆอยากให้มันนมกว่านี้อีกนิดนึงอะ ยังนมไม่พอแต่กลิ่นวานิลาหอมมาก จบการรีวิวเป็นเท่านี้ค่ะ